อ่าเรากลับมานะครับที่คำถามจากท่านผู้ชมนะฮะค่ำคืนนี้ถามมาทาง Facebook นะครับนี่ครับสวัสดีค่ะท่านพิธีกรสุดเก่งทั้งสองท่านหนูมีปัญหาหนักอกหนักใจมากค่ะตอนนี้ชีวิตเหมือนจะมีความสุขแต่ก็ไม่มีแฟนหนูบ้างานมากเลยค่ะอาจารย์ไม่มีเวลาให้กับหนูเลยเดือนหนึ่งเจอกันไม่กี่ครั้งคุยโทรศัพท์ก็คุยได้แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีหนูรักแฟนมากนะคะคิดอยากจะแต่งงานด้วยแต่ถ้าแฟนทำงานจนไม่มีเวลาให้กันแบบนี้แต่งงานไปหนูจะมีความสุขเหรอคะ เวลาถามก็บอกว่าเก็บเงินเพื่ออนาคตเก็บเงินเพื่ออนาคตแฟนหนูก็มองแต่อนาคตไม่เคยมองปัจจุบันเลยว่าหนูไม่มีความสุขหนูอยากจะบอกว่าทิ้งงานไว้สักพักให้เวลาหนูเพิ่มขึ้นได้ไหม ลำพึงมากับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
เพิ่มมาทำอะไร ต้องการให้ผู้ชายมานั่งทำอะไรตอนอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ฮะ
ให้เขาทิ้งงานมาทำอะไรพูดมาเลย
ให้เวลาให้เวลา
เวลาคือยังไงมานั่งข้างๆนั่งเฉยๆหรือต้องทำอะไรด้วย
ใช่แล้ว <laughs> ไม่รู้เขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกขนาดนั้น เออแต่เขาเขา
ไม่ได้บอกแต่ตัวเองก็ต้องรู้สิว่าตัวเองต้องการอะไร
เขารู้แต่เพียงว่าปัญหาตอนนี้ก็คือว่าแฟนบ้างานไม่มีเวลาให้เขานี่คือตัวปัญหาอาจารย์
ก็ยังไม่ได้แต่งงานเขาก็ทำงานก่อนเพื่อเก็บเงินก็โอเคหรือจะเลือกผู้ชายที่ไม่ทำมาหากินมานั่งนัวเนียเลื้อยทั้งวันนั่งอยู่ก็อย่างนี้อย่างเงี้ยทั้งวันอย่างเงี้ยเอาเหรอ
แค่นี้พอ ใช่ แต่มันมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ทุกวันนี้ มาเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆบ่อยๆจนเขาไม่มีความสุขทุกวันนี้เป็นแฟนกันก็เริ่มไม่มีความสุข
หาแฟนใหม่
เฮ้ย ทำไมแนะนำ
ง่ายดีไหมล่ะอ้าวคนเราถ้าลองมันรักกันมันต้องสานต่อมันต้องมีความรู้สึกถวิลหาและอยากอยู่ใกล้ลองผู้ชายบอกว่าทำงานทำงานติดโน่นติดนี่เขาไม่เอาเราจริงหรอกแสดงว่าเข้าใกล้แล้วเขาไม่ได้รู้สึกเลยเพราะผู้ชายส่วนใหญ่ถ้าลองรักผู้หญิงยิ่งยังไม่แต่งงานนะโอ้ยยิ่งอยากเข้าใกล้เพราะเผลออยากชิงสุกก่อนหามซะด้วยซ้ำไปแต่นี่เขาไม่เลยอ้างงานอย่างเดียวเดียนขอให้คิดไว้ก่อนนะคะเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะ
อืมอาจารย์
เราจริง
เขาบอกเขาบอกแล้วว่าแฟนเขาบอกว่าเป็นห่วงอนาคตทำงานเพื่อเก็บเงินเพื่อซื้ออนาคตจะได้มีความสุขกัน
ผู้ ผู้ชายมาแบบแนวบวกอะค่ะ
<laughs> ไอ้นี่จะไปพูดให้ยุยุแย่ให้ก็แตกแยก
เดียนไม่ได้ยุแย่แต่คุณก็ต้องคิดไว้มุมหนึ่งสิคะเพราะว่าความรักมันเป็นสิ่งที่ต้องงอกเงยถูกต้องไหมคะแต่ความรักมันคงที่ตัวคุณเองก็ไม่มีความสุขคุณจะเลือกอะไรนะคะคุณจะเลือกความมั่นคงที่แฟนคุณวางไว้หรือคุณอยากจะได้ความสุขวันนี้คุณเองคุณก็บอกแล้วคุณไม่มีความสุขที่ผู้ชายไม่มีนี่ยังไม่แต่งงานเลยนะคะยังนั่งเกาเกรกเกรกอย่างนี้
ไม่อาจารย์บอกวิธีให้น้องเขาไปพูดกับแฟนเขาว่า
พูดไม่ได้ค่ะ
ให้ทำงานน้อยลงเนี่ย
คุณกนกคะผู้ชายบางคนเข้าทำนองนะคะพูดน้อยแต่ต่อยหนักค่ะมาแต่ละทีจุกเลยค่ะเข้าใจไหมคะ
อะไร เออ เออ
บางคนไม่นวลเนียไม่พูดมากแต่ความรักเขามั่นคงเขาไม่ใช่คนโรแมนติกแสดงว่าคุณกำลังได้ผู้ชายไม่ถูกสเปคนะคะ
ถูกสเปคก็เขาบอกแล้วว่าเขาอยากจะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้
ก็เขาอยากอยู่คนเดียวผู้ชายมันอยากหรือเปล่าล่ะเขาไม่ได้ข้อมูลมาผู้ชายอาจจะไม่อยากก็ได้ เดียนอยากเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะ ความรักไม่น่าจำเป็นต้องบอกไหมคะ มองตาก็รู้ใจ แค่เข้าใกล้ก็รู้ถึงความต้องการไหมคะ มันถึงเรียกว่าความรัก
อืมอืม
อย่างเดียนเองถ้าเดียนรักใครสักคนเดียนนั่งเฉยๆเดียนคิดถึงเขา
อืม
เดี๋ยวเขาต้องโผล่มาแล้ว อุ๊ย ใจตรงกันเลย
อันนี้ใช่แน่
เอามันก็ต้องของแท้อันนี้ใช่
อันนี้ใช่แน่อ่า
พอเดินเข้าใกล้หน่อยพอจะไปหน่อยไอ้เสียดายอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีแต่ไม่ใช่หายไปจนก็ต้องถามไม่มาเลยเหรอ
อืมอืม
อ๋อทำงาน อ่านี่ฉันรู้แล้วล่ะ อย่าได้บอกนะคะว่าเสียฟรีไปแล้วอะค่ะ
อืม
ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่าง ระหว่างเหวี่ยงอะค่ะ อีกไม่นานจะมีคดีเทอะค่ะ
เอออันนี้คุณก็ต้องไปคิดนะฮะว่าเอ๊ะเป็นทำไมเป็นที่เราเราอยากจะอยู่ใกล้เขาเสมอเสมอแต่ทำไมเขามีความรู้สึกแบบนี้กับเราบ้างไหม
อ๋อ รักเขาข้างเดียวทวินหาและวอนเขาคนเดียวหรือเปล่า
หรือเปล่า หรือเปล่านะฮะอ่ะลองถามตัวเองดูนะฮะพิจารณาจากสภาพแวดล้อม
เออ อืม นั่นน่ะสิเดียนก็คิดเดียนเป็นห่วงนะคะ แต่เดียนอยากจะแนะนำคุณนะคะ พูดสงวนนามนะคะ เดียนว่าเริ่มมองหาทางเลือกดีกว่าไหมคะ ลองพิจารณาอะไรที่มันตรงตามสเปคของคุณน่าจะดีกว่านะคะ
อ่าลองดูนะฮะหวังว่าคืนนี้คุณจะเก็บอะไรไปคิดได้บ้างนะครับ
ใช่หาใหม่เถอะค่ะ
อ่า ไม่ใช่ <laughs> ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เออการที่อยากให้มาหานี่มาทำอะไรอะฉันไม่เข้าใจ
ฮะ ให้เวลามาให้เวลา
เวลาอะไรเวลาทำอะไรก็พูดมาเซ่
อ่ะ ข้าวไปดูหนังมากินกัน